การปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องการเฝ้าระวังพื้นที่ และการรักษาความปลอดภัยกับพลเรือน ซึ่งกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะไปติดตามภารกิจการลาดตระเวนในเวลากลางคืนครับ
ภารกิจการลาดตระเวนเวลากลางคืน เป็นภารกิจที่ต้องเสี่ยงกับภัยคุกคามต่างๆ เพราะอันตรายจากภัยคุกคามอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิด อุปสรรคด้านสภาพภูมิประเทศ และสภาพอากาศก็สำคัญไม่แพ้กัน ดังนั้นมาตรการการรักษาความปลอดภัย และขั้นตอนการปฏิบัติต้องรอบคอบมากกว่าการลาดตระเวนในเวลากลางวันหลายเท่า ท่านผู้ชมครับ การลาดตระเวนเวลากลางคืนคืนนี้เป็นภารกิจของหมวดระวังป้องกันกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ ร้อยเอกกิติภพศรีเมือง ผู้บังคับชุดปฏิบัติการรบพิเศษ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเส้นทางเข้าพื้นที่เป้าหมาย และความเป็นมาของหมู่บ้านเป้าหมาย ในการลาดตระเวนสำหรับคืนนี้ว่า
สำหรับบ้านดิมโบตั้งอยู่บนถนนสายหลักทางด้านทิศตะวันออกของที่ตั้งฐานปฏิบัติการมุกจ้าระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร ณ ปัจจุบันเป็นหมู่บ้านร้างเนื่องจากสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ในอดีต ซึ่งส่งผลให้ประชาชนเดิมที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน ไปยังศูนย์อพยพต่างๆหรือ IDP ในตัวเมืองมุกจ้า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขาเอง
การลาดตระเวนคืนนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นความเชื่อใจจากประชาชน และรักษาความปลอดภัยเส้นทางให้กับประชาชน เมื่อทุกอย่างพร้อม ร้อยเอกสุริยพงศ์สุทธชัย รองผู้บังคับชุดปฏิบัติการรบพิเศษ ได้ชี้แจงสถานการณ์ด้านการข่าว และเส้นทางการลาดตระเวนให้กับกำลังพลได้ทราบ เพื่อประกันความสำเร็จกำลังพลทุกนายปลอดภัย พันโทโสรสรัตนผ่องใสผู้บังคับหมวดระวังป้องกัน และผู้ควบคุมในการลาดตระเวนในคืนนี้ได้เพิ่มเติมเทคนิครูปขบวนการลาดตระเวนในพื้นที่อันตราย และให้กำลังพลสอบถามเพื่อสร้างความมั่นใจ ขั้นตอนต่างๆก่อนการลาดตระเวนเป็นไปตามคำสั่งยุทธการกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ การลาดตระเวนในคืนนี้มีพันโทพุทธินันท์ริมเจริญ ฝ่ายเสนาธิการกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ร่วมลาดตระเวนด้วย เมื่อถึงเวลาที่กำหนด 19:30 น.ขบวนลาดตระเวนออกเดินทางมุ่งหน้าสู่พื้นที่เป้าหมายบ้านดินโบทันที ท่านผู้ชมครับ ในตอนต่อไปท่านผู้ชมจะได้พบเห็นความยากลำบากอุปสรรคต่างๆ การแก้ไขปัญหาในเวลาค่ำมืด ทุกคนจะแก้ไขปัญหากันอย่างไร แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้าง เรามาติดตามรับชมกันในตอนต่อไปนะครับ จ่าสิบเอกอภิชาติจงอริยตระกูลถ่ายภาพจ่าสิบเอกคทามาอุดมรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน